ไปดูไดโนเสาร์ที่นี่เด็กเข้าฟรี ส่วนผู้ใหญ่ก็แค่ 30 บาท ไม่ต้องไปเสียตังค์หลายร้อยได้เห็นได้ดูไดโนเสาร์เหมือนกัน save คลิปนี้เก็บเอาไว้พาครอบครัวเพื่อนแฟนลูกหลานมาดู คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดูพิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยา อยู่แถวปทุมธานีขับรถกันมาได้เลย พอมาถึงก็จะเห็นเป็นสวนไดโนเสาร์อยู่ข้างหน้า ตรงนี้ยังไม่ต้องจ่ายตังค์เจอไดโนเสาร์เยอะแยะแล้วก็ถ่ายรูปฟรี เป็นการดูไดโนเสาร์แบบ outdoor มีให้ดูกันหลายสายพันธุ์ ถ่ายรูปกันจนพอใจก็เข้าไปดูข้างในกันดีกว่า เข้ามาในโซนนี้จะเสียค่าเข้า 30 บาทสำหรับผู้ใหญ่ ส่วนเด็กและคนแก่เข้าฟรี บรรยากาศข้างในโล่งโปร่งสบายเนื่องจากเป็นพิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาก็จะมีหินสวยๆให้ดู ดูหินกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูไดโนเสาร์โอ้มีหินแปลกๆให้ดูเยอะนะเนี่ย เราก็ไปดูไดโนเสาร์การเดินตามรอยเท้าไดโนเสาร์กันไปได้เลย ไฮไลท์ของที่นี่จะเป็นไดโนเสาร์แต่ว่าเขาก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ก็จะมีโซนอื่นๆให้ดู โซนนี้ก็จะเป็นโซนระบบสุริยะ การถือกำเนิดของโลกของเรา ก่อนให้เด็กไปดูไดโนเสาร์ก็แวะโซนนี้ก่อนได้ให้ความรู้ก่อนไปดูไดโนเสาร์กัน โซนนี้เขาก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับไดโนเสาร์พันธุ์ต่างๆมนุษย์ยุคหินก็มา เป็นการเล่าเรื่องราวในมุมธรณีวิทยา การกำเนิดของโลกแล้วก็มาถึงยุคของไดโนเสาร์ มีโครงกระดูกไดโนเสาร์ให้ดูเยอะมากเรียกว่าถ้าใครชอบไดโนเสาร์นี่คืออีกหนึ่งสถานที่ที่ต้องมา จะมีทั้งไดโนเสาร์พันธุ์เล็กพันธุ์ใหญ่ ที่นี่เขาจะให้ถ่ายรูปได้ทุกมุม อันนี้คือหน้าตาของไข่ไดโนเสาร์ที่แข็งกลายเป็นหิน แล้วก็มีซากไดโนเสาร์ให้ดูเยอะแยะไปหมดเลย หลักของโซนนี้จะเป็นการให้ดูพวกกระดูกไดโนเสาร์มาดูจากกระดูกกันก่อนเดี๋ยวค่อยไปเห็นตัวจริง ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าไดโนเสาร์มีตั้งแต่ขนาดเล็กจนใหญ่ จริงกิ้งก่าก็คือสายพันธุ์เดียวกับไดโนเสาร์ เราก็เดินมาถึงโซนของไฮไลท์ที่นี่ เป็นโดมขนาดใหญ่ที่มีไดโนเสาร์ดูเหมือนจริงมากและขยับได้ทุกตัว ตัวนี้ก็จะเป็นไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัสขยับให้เราดูเป็นบางจังหวะ ตรงข้างล่างก็จะมีไดโนเสาร์เยอะแยะไปหมดเลย ทุกตัวเขาก็จะมีป้ายแปะบอกว่าตัวนี้ชื่ออะไร แต่ละตัวมีความดุร้าย บางตัวก็ friendly เป็นมิตรดี ตัวนี้คือตัวไดโนเสาร์ที่ทุกคนฮิตมาถ่ายรูปกัน เป็นไดโนเสาร์คอยาวแบบแบคคิโอซอรัสหรือว่าชื่อดิโพโดคัสผมจำชื่อไม่ได้ใครรู้บอกที มาดูไดโนเสาร์ที่นี่ นอกจากจะได้ความรู้กันครบๆก็ยังประหยัดเงินในกระเป๋าไปได้มาก ค่าเข้าของผู้ใหญ่ราคา 30 บาท ผมคิดว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่น่ามา แต่ก่อนจะมาก็อยากให้โทรไปเช็คเวลาปิดเปิด ที่นี่ค่อนข้างไกลจากกรุงเทพไม่เสียเวลามาเกอร์ใครชอบเรื่องราวที่เป็นประวัติศาสตร์ของโลกแนะนำให้มาที่นี่ไปดูทั้งไดโนเสาร์และความรู้เรื่องธรณีวิทยา ถ้าดูถึงตรงนี้แล้วชอบ save คลิปนี้เก็บเอาไว้ แล้วมากันเถอะมีของดีให้ดูเยอะจริงๆ